สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะมาดูวิธีทำห่อสังฆทานนะคะ เพื่อจะไปวัดนะคะ ก็หาอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะกระมังหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ของไปสัก9อย่างนะคะ อย่างเช่นมีน้ำส้ม กระดาษเช็ดชู่นะคะปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ชานะคะสบู่ แล้วก็นม1กล่องนะคะ แฟบนะคะ แล้วก็มีนะคะ นี่ค่ะแปรงสีฟันกับยาสีฟันและก็ธูปเทียนนะคะ อันนี้นะคะ การทำบุญเนี่ยนะคะ แล้วแต่ความศรัทธานะคะ สังฆทานนะคะมันง่ายๆนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเห็นไหมคะนี่ค่ะเตรียมอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จัดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็จัดเรียงให้สวยงามนะคะนี่นะคะ การทำบุญนะคะ เนี่ยมันอยู่ที่จิตใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังฆทานห่อใหญ่หรือห่อเล็กนะคะ มันก็ได้บุญกุศลทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะ การวิธีห่อง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ และมีผู้ถามว่าเวลาเราไปวัดเนี่ย เราไปเอาสังฆทานที่วัดได้ไหม ได้ค่ะ ที่เวียนก็ได้นะคะ ถือว่าอยู่ที่จิตใจนะคะ อยู่ที่จิตใจของเรานะคะนี่นะคะอานิสงส์มากนะคะ การทำบุญสังฆทานเนี่ยนะคะเวลาไปวัดนะคะนี่จะห่อง่ายๆอย่างนี้นะคะ คำว่าสังฆทานนะคะนี่นะคะถ้าสิ่งเหล่านี้เตรียมอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ แล้วก็มาริบบิ้นนะคะ นี่นะคะเพื่อความสวยงามนะคะ ตัดเนี่ยแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็มาผูกนะคะ มาผูกแล้วเราก็ห่อนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้สังฆทานที่สวยๆเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะในการห่อ นะคะ สวยงามไหมคะ นี่เราก็ได้สังฆทานไปวัดแล้วนะคะนะคะ วิธีห่อง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ การทำบุญสุนทานนะคะ ได้โชคได้ลาภได้กุศลอย่างแรงนะคะ การทำบุญให้ทานคำว่าสังฆทานก็หมายถึงมอบให้พระสงฆ์ทานก็หมายถึงให้ทานทั่วไปเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากในการทำบุญทำทานนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะโปรดติดตามชุติมาพรผายภูมิพฤกษ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ